สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับเจ๊อ๋อม channel อีกแล้วนะคะ มื้อนี้เราสิมากินอัน เขาเอิ้นหยังอันอกบักพร้าวจ้ะ อกบักพร้าวนะคะเนาะ ก้อยอกบักพร้าว เอาแซ่บๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวอีสิฟ้าวไปตลาด มาค่ะ จ๊วดจ้ะ อืมแซ่บพี่น้อง ขม ขมอำลำคำใหญ่ๆจวดๆจ้ะ อืม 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 ขมขึ้นเพิ่ม ฮ้อนๆน้ำตาแตกเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวก็ฮ้อน ก้อยก็เผ็ดจ้ะ จวดจ้ะ โอ้ขออภัยพี่น้องเอ้ยเผ็ดแฮง หนูเส้นเจ้าของ ใส่บักพริกหลายหลาย ดีคมถึงแซ่บถึงเผ็ด เอา มื้อนี้ฟ้าวไปตลาดเดี๋ยวมื้อหน้าอีมากินหยังกะ ค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจ๊อ๋อมนำเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้นำแน่ อีมาเฮ็ดหยังให้กินกะมื้อหน้ากะคอยติดตามกันจ้ะมื้อนี้ไปตลาดก่อนจ้ะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย